ใครตายขอเป็นผม จะได้ไหม ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครคนเดียวนี้นั้นไว้ใจยากมีแต่ผมที่ไว้ใจได้ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร อยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
EFM DJ Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาว EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวนะคะ เราเริ่มต้นทักทายกันนะคะ คุณผู้ฟังแน่นอนค่ะ จบที่แดนซ์อย่างสักนิดนะคะ แต่เป็นเวอร์ชั่นของเคลียร์ก่อนหน้านั้นคือได้อยู่ทักครับ แล้วเราก็มีแอบดีด้วยเสือสิ้นลายคนข้างๆที่รักเธอนะคะ เราเริ่มต้นกับเส้นบางๆ สวัสดีคุณกวงนะคะ
สวัสดีครับ
เมื่อวานเราแทบไม่ได้คุยกันเลยนะคะ เพราะว่าอึกกระทึกคึกโครมกันมาก
<chuckles> ใช่พี่แจ๊ค
พี่แจ็คนะคะพี่แจ็คมานะคะแล้วพี่แจ็คก็ เรียกได้ว่าเต็มที่กับการมาประเทศไทยมากนะทำทุกอย่างหลายๆอย่างเลยทีเดียวนะคะแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาอีกทีนึงในวันที่31หมายถึงว่า คือเขาอาจจะมีแวบไปมาใช่ไหมแต่ว่า31จะได้เจอกับเขาใครที่มีบัตรแล้วก็คงจะได้เจอกันนะคะเรียกได้ว่า พี่แจ็คทำให้ข้าวผัดอเมริกันกลับมาเป็น ที่นิยมอีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียวถูกป่ะ
เขาจัดเป็นโปรเลยนะที่นั่นน่ะ
เห็นแล้วเป็นข้าวผัดอเมริกันบวกซุป
<chuckles> สุดใช่ครับ
คือจังหวะแบบเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์
ใช่
<laughs> ถ้าพี่แจ็คไปซ้ำอีกนะ
ไปเมื่อคืนไปใช่ครับ
ไปเมื่อคืนเพราะว่าใส่กางเกงสีเขียว
ใช่ฮะ
นะเขาชอบจริงๆอ่ะจริงๆคุณผู้ฟังก็ใครชอบอะไรก็ทำถูกป่ะใครสนุกกับอะไรก็ทำแล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าได้ของที่มันโอเคด้วยอ่ะนะจริงๆเขาควรจะติดต่อพี่เขาเป็นพรีเซนเตอร์นะ
ใช่ครับ อือฮึ จริง
เราคิดอย่างนั้นนะน่าจะให้พี่เขาเป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่าเขาจริงจังกับการไปด้วยใจรักมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณผู้ฟังนะคะที่ส่งข้อความทักทายกันมานะคะเพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าเมื่อวานไม่ได้เห็นหน้ากันเลยแทบจะ แต่ตอนสักพอเสร็จอะ ซ่อมนี่เสร็จก็ได้เห็นหน้ากันด้วยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วสำหรับการสัมภาษณ์พี่แจ็คนะคะคุณผู้ฟังสามารถเดี๋ยวเราจะปล่อยให้แบบปล่อยภาพออกไปเมื่อไหร่เดี๋ยวขอเช็คก่อนไอ้ exclusive อันเนี้ยนะ เดี๋ยวจะบอกกันอีกทีหนึ่งส่วนคนที่ทักว่าพี่อ้อมใส่เสื้ออู้งานทำไมอะคะ อ้อมใส่เสื้ออู้งานใช่ คุณผู้ฟังไม่เคยอยากอู้งานอะกวงเคยอยากอู้งานปะ
โอ้ยผมไม่อยากผมทำเลยครับ
อ๋อหมายถึงว่าไม่มีคำว่าอู้
ตัวไหนฟัง <chuckles> ครับครับ
ไม่มีความว่าความคิด ไปเลยใช่ไหม
ฮะ
คุณผู้ฟังบางทีเราก็รู้สึกนะ คุณผู้ฟังเคยเป็นไหมอ่ะบางทีเราก็รู้สึกว่าแบบ on on off off อ่ะอยากหยุดแต่ก็ลังเลอ่ะบางทีมันไม่มีเหตุนะ ไม่มีเหตุว่าแบบฉันป่วย
อืม
ฉัน ต้องไปทำธุระ
อืม
มันมีแค่ความรู้สึกอะถูกไหม
ครับ
บางทีมันมีแค่ความรู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากไปทำงานอะ
อืม
แต่อาจจะมีบางทีก็มีความป่วยเบาๆผสมสุดอะนะผสมลงไปด้วยอะแต่ที่สุดอะนะคะว่าที่เรายังไม่ได้หยุดอะคุณผู้ฟังกับพี่ขวงเห็นด้วยไหมว่าบางทีคนจำนวนหนึ่ง ที่ตอนป่วยอะไม่ลา เพราะจะเก็บวันลาป่วยเอาไว้เป็นวันอื่นที่อยากหยุดจากออฟฟิศ
ลายาวๆอืม
บางทีไม่ต้องยาวด้วยเอาไว้หยุดที่ออฟฟิศเพราะอะไรก็พอมันไม่อยากไปทำงานอะ
อืม
พอใช้คำว่าลาป่วยมันดูศักดิ์สิทธิ์กว่า
อือฮึ
ดูขึงขังจริงจังและดูน่าเกรงใจกว่า
อืม
กับคำว่าขอลาหยุดอ่ะนึกออกมาค่อยๆนึกตามนะ
อืมๆนึกออก
มันจะดูน่าเกรงใจกว่าสำหรับออฟฟิศอ่ะถูกป่ะ
อือฮึ
แต่สำหรับบางออฟฟิศก็ไม่อ่ะเพราะว่าคำว่าต่อให้ลาป่วยบางออฟฟิศก็ไม่แคร์
แถมยังถามด้วยป่วยเป็นไร
ป่วยเป็นไร
<chuckles> อืม
ไม่ได้เป็นห่วงนะทำไมต้องหยุดเอ้ยแล้วก็จะต้องขอบส่งงานมาให้ทำอยู่ได้เอาจริงเจอออฟฟิศอย่างนี้นี่โคตรน่าเบื่อต้องขออนุญาตใช้คำนี้นะคะเพราะว่าแล้วถามว่าทำไมคนจำนวนหนึ่งถึง
อืม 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 ครับ
ตอนที่ป่วยอ่ะไม่กล้าใช้คำว่าป่วยเก็บคำว่าป่วยเอาไว้ใช้ตอนจะเกเรในใจนิดๆเนี่ยซึ่งไม่ได้ผิดด้วยนะถามว่าทำไมเขาต้องใช้มุกนี้เพราะจริงๆในทุกออฟฟิศมันควรจะจบตั้งแต่คำว่าขอลาหยุดแล้วป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
มันควรจะหยุดตรงนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าเจ้านายควรจะเข้าใจคำว่าขอลาหยุดป่ะ
อือฮึ
เพราะว่าพอนี่ไงพอลาป่วยไม่ได้ถามด้วยความเป็นห่วงป่วยเป็นไรทำไมต้องหยุดต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
หรือลากิจลาไปไหนมันเลยทำให้รู้สึกว่า พอจะพูดความจริงแล้วมันดูไม่ได้รับผลที่ควรจะได้ทั้งๆที่มันเป็นสิทธิ์ของเราป่ะ
ถูกต้อง
แล้วก็กลายเป็นว่าเอา career path มาขู่ เอาโบนัสมาขู่ว่า คนแบบนี้ ไม่ความร่วมมือกับออฟฟิศ ระวังนะตอนที่โบนัสออกมีผล
อืมอืม
เดี๋ยว ตอนรับสมัครอะไม่ได้บอกว่าไม่มีเวลาให้เขาปะวะ
จริงครับ
แล้วลากิจมันคือลากิจทำอะไรก็ได้นะคะ
ใช่ถูกต้อง
ลากิจเนี่ยใช้ทำอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นน่ะอย่าให้คนในออฟฟิศต้องอยู่กันด้วย ความกังวล ไม่กล้าลาถูกป่ะ
ใช่ครับ
เพราะเพียงว่าว้ายลาแล้วเดี๋ยวต้องโดนตอบคำถามตอบคำถามแล้วลำบาก ถ้าเขาจะลาแปลว่าเขาไม่ไหว
อืม
ถ้าแต่ต่อเมื่อเขามาทำงานแล้วเขาทำเต็มที่ด้วยนะคะเพื่อนร่วมงานหรือว่าเจ้านายก็ควรจะพร้อมเข้าใจอ่ะ
อือฮึ
บางทีเราว่าเราก็ยังโชคดีไงเนี่ยวันศุกร์เนี่ยขอลา
อือฮึ
ไม่ถามด้วย
อืม
คือคงรู้ว่าถ้าเอ่ยปากแล้วอ่ะ
อืม
แปลว่า ต้องไปจริงๆ
ใช่ๆ
เพราะว่าโดยปกติเราก็ไม่ใช่ลาพร่ำเพรื่อ
ใช่ถูกต้อง
อ่ะมันก็ต้องบางทีเราไปว่าแต่เพื่อนร่วมงานว่าแต่ออฟฟิศไม่ได้นะคะต้องถามตัวเองด้วยว่าเมื่อคุณมาคุณเต็มที่กับเขาเปล่า
อืม
เพราะบางคนเนี่ยมา late
อืม
กลับเร็วเร็ว
อาจริง
แล้วก็จ้องแต่จะลาอันนี้ว่าออฟฟิศเขาไม่ได้นะเพราะฉะนั้นนะคะยังคงย้ำกับคุณผู้ฟังในวันที่โควิดมันกลับมาอีกรอบนึงหลายครั้งที่เราได้ข่าวว่าโรงเรียนนี้ปิดโรงเรียนนั้นปิด
อืม
คือถ้าคุณรู้สึกกังวลกับการออกมาข้างนอกไปออฟฟิศอะถ้าเกิดออฟฟิศเขายังพอคุยได้แล้วคุณมีความกังวลเอาว่าคุณบอกเขาได้นะว่าถ้าเกิดว่าทำงานจากบ้านได้คุณโอเคกับมันอ่ะพี่ขวงว่าไงอะ
อืมถูก
เพราะมันผ่านกับระบบนี้กันมาแล้วอะ
ใช่ถูกต้องๆแล้วถ้างานมันเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาผมว่าออฟฟิศเขาก็น่าจะยินดีนะอืมใช่
ถูกไหมเพราะว่าตอนนี้หลายๆที่อะมันเริ่มแบบจำนวนคนเป็นเริ่มเยอะติดจากโรงเรียน
อือฮึ ใช่
มาติดที่บ้าน
ถูก
หรือติดจากไปตรงนั้นตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีความกังวลตรงนี้และมีเงื่อนไขของสุขภาพลองพูดกับที่ออฟฟิศตรงๆดูนะคะก็ในเมื่อเรายังเคย
อืม
work from home กันได้แต่ในจุดไหนถ้ามันจะต้องไปจริงๆ
อืม
ก็คือต้องไป
ใช่ครับ
แล้วถ้าขอเขา work from home แปลว่าคุณต้อง work นะ
อือฮึ
ไม่ใช่ขอเขา work from home แล้วไปเที่ยว
อือฮึ
มันไม่ได้นะถูกป่ะ
ถูกต้องๆ
เพราะฉะนั้นซื่อสัตย์กับตัวเองค่ะไปด้วยกันนะคะอย่างนั้นแล้วข้อคุณผู้ฟังข้อความบอกว่าวันก่อนขี้เกียจไปเฉยๆก็ใช้พักร้อนไปเลยจ้า อ่ะได้นี่
ได้สิทธิ์ด้วยอันนี้สิทธิ์ของเราไงอือฮึ
ถูกถ้าเรื่องของเรามันแบบไม่ได้ทำให้ใครทำร้ายใครแล้ววันหยุดเรายังมีใช้ไปเลยจ้าเก่งถือว่าคุณกล้าตัดสินใจและทำในสิ่งที่ดูแลใจตัวเองค่ะ
อืม ต้อง
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม ดูประโยชน์ดีๆ ดูดีไลท์ และชวนสะสม SSF และ RMF จาก BBLAM
พุธที่แล้วเอาแค่นี้ก่อนเอาสั้นๆนะ ถ้าเรากำลังจะแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งที่เราคบมา10 ปี เดือนหน้าแต่เราไปเจอข้อความในมือถือเขาพูดกับอีกคนหนึ่งว่าเขาอยากดูแลคนนั้นน่ะ ทั้งๆที่คนนั้นก็มีภาระแบบถือว่ามีลูกติดมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคิดถึงบอกรักอะไรอย่างเงี้ย ต้องทำยังไงวะเนี่ย ถ้าเราเจอเราต้องทำยังไงผิดที่ฉันไปอ่านเจอเหรอ ส่วนหนึ่งแต่ประเด็นคือมันใช่หรือเปล่าไม่รู้เลยว่าพุธที่แล้วเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ฟังไปย้อนหลังได้เลยนะคะและอย่าลืมคืนนี้สดๆได้ด้วยค่ะกับเผือกหอมแล้วก็เติ้ลนะคะกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มดูประโยชน์ดีๆดูดีไลท์ชวนสะสม SSF และ RMF จาก BBLAM ค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ